ดูดวงชาวราศีพฤษภ มีคนอิจฉาคุณอยู่ ดวงเด่นเกินหน้าเกินตา ไปทำอะไรให้หรือไง นะถึงอิจฉาตาร้อน อดทนอดกลั้นมานาน แก้ไขปรับปรุงก็เป็นไปได้ด้วยยาก ไปทำอะไรให้เขา ฮะ ชาวราศีพฤษภ ท่านไปทำอะไรให้เขาถึงอิจฉา อิจฉาไม่เป็นไรอย่าริษยาละกัน นะครับดวงชะตาของคุณโดนอิจฉาอยู่นะครับผมเพราะว่าคุณเป็นคนเด่นสวยเก่งรวยหล่อปัง ทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งชาวราศีพฤษภ ดวงรวยรวยรวย นะครับผมดวงเด่นเกินหน้าเกินตาในโชคชะตาตกตำแหน่ง มีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงตกตำแหน่ง The World จะรวยรวยรวยอัศวินถือดาบประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตารับทรัพย์รวยโชค จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พระราชาถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะได้ริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคดวงแบบนี้ต้องระวังคนอิจฉา ก็มันเด่นเกินเนี่ยให้ทำยังไงอ่ะ นะครับก็ดวงชาวราศีพฤษภมันโดดเด่น นะครับศัตรูคิดร้ายพังพินาศเพราะว่าดวงแบบนี้ดวงเทพ ดวงเด่นเกินหน้าคำตาเป็นผู้มีบุญวาสนามาเกิดให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตกตำแหน่งหายพิเทศ เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด แล้วผมพระราชาตกตำแหน่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งถ้วยทอง ชะตาชีวิตมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ตกตำแหน่ง Judgment จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ในโชคชะตาของคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอแต่สิ่งดีๆผู้มีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้มันดวงยิ่งใหญ่ ดวงคนรวย นะครับคนรวยคนมีตังค์นะครับดวงคนมีตังค์ นะครับดวงเด่นดวงปังดวงคนมีตังค์เก่งเกินหน้าเกินตาก็ต้องมีคนอิด ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินนะผมนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาท่านจะได้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการต่อสู้ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูตกตำแหน่งครอบครัว ครอบครัวรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่าน เดอะสตาร์บังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเกิดความคล่องตัวทันทีทันใด ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน โดสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการชิงไหวชิงพริบบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค การที่ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนั้นมันตกตำแหน่งที่ดี ครับผม The Lover เกิดขึ้นในโชคชะตาครับผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดาบสองคม ครับผมกล้าได้กล้าเสียถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่อัศวินถือถ้วยทองขี่ม้าขาว จะนำพาซึ่งโชคลาภ ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาแบบนี้ไม่อิจฉาคุณได้ยังไงนะ ดวงแบบนี้มันไม่ธรรมดา ครับผมการที่ท่านได้เจอได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองตกตำแหน่งได้เจอ partner ที่ดีคุณจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย เตรียมตัวการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ครับผมสิ่งต่างๆที่จะเข้ามามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งม้าพยอง ท่านจะรู้สึกฮึกเหิมก็ได้ก็เสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ที่จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังตกตำแหน่งนะครับ The Star The Sun ครับธงเตรียมตัวปักจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองมาสู่ตัวท่านแล้วครับผมมันโดดเด่น คนมันมีแสงมันมีออร่ามันมีความโดดเด่น ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในทันทีทันใด วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคครับผมชะตาชีวิตตกตำแหน่งที่ดี ครับผมการที่โชคชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งถ้วยทอง ครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปาดประหารศัตรูหมู่มารปีศาจหมู่มารมาลายหายไปสิ้นคนคิดร้ายจะตกต่ำเบี้ยดินพังพินาศ นะครับผมในเมื่อบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีคนชิงไหวชิงพริบก็เข้ามานะครับท่านก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดนะครับผมรับทรัพย์โดยโชคนะครับผมการสับสนงงงวยในโชคชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตักชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียดวงชะตาเปิดทันทีทันใด นะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาการกระวนกระวายการกระสับกระส่ายการจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับ The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวสุขสมสมหวังดังใจหมายครับเหรียญใหญ่บังเกิดขึ้นในโชคชะตากับท่านถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านทีนี้แหละตาลุกเลยครับ ตาลุกเลยครับถ้าอย่างเงี้ย ครับผมการที่ท่านได้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จตกตำแหน่ง Empress นะครับทุ่งข้าวเหลืองอร่ามจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือน ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือน ชาวราศีพฤษภเป็นผู้ที่มีความมั่นคงอดทน และรักสบายพวกเขามักจะมีความเป็นผู้นำและมีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จในเดือนนี้ชาวพฤษภจะรู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจมากขึ้นความคิดสร้างสรรค์จะเฟื่องฟูทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆในการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างไรก็ตามความดื้อรั้นที่เป็นลักษณะเด่นของชาวพฤษภอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นได้ ดังนั้นควรระมัดระวังในการสื่อสารและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น พื้นดวง ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงต้นเดือน ส่งผลให้ชาวพฤษภมีโชคลาภ และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในด้านการเงินและการงานอย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรผ่านอาจทำให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ทั้งเรื่องครอบครัวและความรักจึงควรใช้ความอดทนและความเข้าใจในการจัดการกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวพฤษภจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร หรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ของคุณนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายพยายามใช้วิธีการสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา ด้านการเงิน ดวงการเงินของชาวพฤษภในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติม จากงานพิเศษ หรือการลงทุนอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสร้างวินัยในการออมนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการลงทุนในกองทุนรวมหรือการซื้อประกันชีวิต ด้านการเรียน สำหรับชาวพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณจะมีความกระตือรือร้นในการศึกษาค้นคว้าและมีความเข้าใจในเนื้อหาวิชาได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามอาจมีบางช่วงที่รู้สึกเบื่อหน่ายหรือขาดแรงจูงใจ ดังนั้นควรหาวิธีการเรียนที่สนุก และน่าสนใจเช่นการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ หรือการเข้าร่วมกลุ่มศึกษานอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนการศึกษาต่อหรือการฝึกอบรมเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพ ยอดค้าขาย สำหรับชาวพฤษภที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือมีอาชีพค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเพิ่มยอดขายคุณอาจมีไอเดียใหม่ๆในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากขึ้นนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้พบปะกับลูกค้าใหม่ๆหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้าและการควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย ความสัมพันธ์และความรัก ในด้านความสัมพันธ์ชาวพฤษภอาจพบกับความท้าทายบ้าง ในเดือนนี้ โดยเฉพาะคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานอาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้น ควรใช้ความอดทนและการสื่อสารที่เปิดเผยในการแก้ไขปัญหาสำหรับชาวพฤษภที่โสดอาจมีโอกาสพบเจอคนพิเศษ ในช่วงกลางเดือนแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนแบบลัคนา ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวพฤหัสบดี จะส่งอิทธิพลให้คุณและคู่ครองมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการย้ายบ้านการเริ่มธุรกิจ หรือการวางแผนครอบครัวการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความเข้าใจระหว่างกัน อย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจสร้างความท้าทายในเรื่องของเวลาและความรับผิดชอบคุณอาจรู้สึกว่ามีภาระมากขึ้น ทำให้มีเวลาให้กับคู่ครองน้อยลงในสถานการณ์เช่นนี้การจัดสรรเวลาอย่างมีคุณภาพจะเป็นสิ่งสำคัญแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่การใส่ใจ และให้ความสำคัญกับคู่ครองจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ดาวศุกร์จะช่วยเสริมเสน่ห์และความโรแมนติกในความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกอยากแสดงความรัก และความห่วงใยต่อคู่ครองมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการจัดเวลาไปเดท หรือทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเพื่อเติมเต็มความหวานในชีวิตคู่ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆดาวศุกร์จะเสริมเสน่ห์ และความดึงดูดของคุณทำให้คุณเป็นที่สนใจของคนรอบข้างมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆเข้ามาในชีวิต การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอดิเรก หรือการใช้แอปพลิเคชันหาคู่อาจนำพาให้คุณได้พบกับคนที่ถูกใจโดยไม่คาดคิดอย่างไรก็ตามควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ ดาวพลูโตจะกระตุ้นให้คุณได้ทบทวน และเรียนรู้จากความสัมพันธ์ในอดีตนี่เป็นโอกาสดีในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในเรื่องความสัมพันธ์การเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และมีความมั่นใจจะช่วยให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ ดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณเปิดใจรับประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ ในเรื่องความรักคุณอาจรู้สึกอยากลองออกเดทกับคนที่มีพื้นฐาน หรือความสนใจแตกต่างจากคุณการเปิดกว้างทางความคิดจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์มากขึ้น โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ ทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใส่ใจในความรู้สึกของตนเอง และผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน สุขภาพและความเป็นอยู่ ด้านสุขภาพชาวพฤษภควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากขึ้นในเดือนนี้ โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน และการจัดการความเครียดควรหาเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอกจากนี้ยังควรระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ข้อแนะนำพิเศษ 1. ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเอง 2. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น เพื่อลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น 3. วางแผนการเงินอย่างรอบคอบและมีวินัยในการออม 4. ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ 5. ใช้เวลากับครอบครัวและคนรักมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น 6. ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจด้วยการออกกำลังกายและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด โดยสรุปจะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีพฤษภการใช้ความอดทนความมุ่งมั่น และความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นจุดเด่นของคุณจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ และประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ